มองไม่อยากเตยอย่าไปเตยไม่ต้องก้มยิ้มด้วยลูกยิ้มด้วย มอง เออ เอาถ่ายรูปพี่ตองพี่ตองถ่ายรูป ตั้งตั้ง ดูเห็นขาด้วยวะ เงยหน้าเงยหน้า เออ ไม่ก้มหน้าลูกไม่ก้มหน้า พี่เตยไม่ก้มหน้า เฮ้ยอาจารย์เหนือนี่มันขั้นเวลาว่ะ
หนึ่งร้อยบาทเริ่มแล้ว ต่อยอดไหมฮะต่อยอด ซองนะฮะดูด้วยมีเงินไหมนะฮะ โดยเฉพาะอาจารย์สนั่นชอบไม่ใช่ซองอาจารย์ท่านที่สอนนะครับอาจารย์ ครับ ซ้อมรำเพื่อติ๊บโดยเฉพาะ ต่อยอด ขอให้ท่านร่ำรวยนะฮะที่ทุกท่านที่ต่อยอดนะฮะ เงินทองไหลมาเทมาประดุจน้ำไหล สังเกตนะฮะแปดสิบนะฮะอาสมบัติกับยายเลืองแปดสิบทั้งทั้งสองท่านนะยังแข็งแรง ตัวแทนคุณพ่อเนี่ยอาเครือ ตอนนี้พี่น้องบ้านเข้าวกับบ้านหนองม่วงกำลังเตรียมว่าจะควักแบงค์อะไรอยู่ โดยเฉพาะทางครอบครัวพี่เผานะฮะ โอ้ผมพูดเล่นด้วยครับอย่าง นางรำคนนี้นะฮะถ้าไม่ได้ทิปจะไม่ยอมเลิกรำ จนกว่าจะครบได้ตามเป้า เพราะเป็นหลานยายสนิทบุญเป้าโอ้หนุ่ม <laughs> ชุดการแสดงนี้นะครับฝึกสอนโดยอาจารย์ระวีรัตน์มนตรีโพนะครับ อันนี้ท่านควบคุมมาเองด้วยนะครับ ท่านอาจารย์ระวีรัตน์มนตรีโพนะครับฝึกฝึกสอนนะฮะท่ารำ นะฮะครบได้จำนวนตามเป้าหรือยังฮะ ถ้ายังรำต่อฮะรำต่อ เพื่อยายสนิท